ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ พี่ป้าน้าอา ลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ บุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดหมอของหลวงพ่อเดิมสองเล่มนะครับ เรียกว่าเป็นมีดขนาดควาญช้างทั้งสองเล่มนะครับ ความยาว 14 นิ้วนะครับ แล้วก็ 15 นิ้วนะครับ วันนี้เอามาให้ชมนะครับ ศิลปะการตอกลายนะครับของนะครับ ช่างที่มีฝีมือนะครับ ประจำหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ เรียกว่าคู่บารมีเลยนะครับ ถ้าเป็นนักเลงเป็นเสือสมัยก่อนนี่ก็มือซ้ายมือขวาอะไรนั่นนะครับ มือซ้ายมือขวาของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ เรียกว่าโอ้โห ฝีมือนี่นะครับ แยกแยะไม่ออกเลยนะครับว่านะครับ ฝีมือใครจะเหนือกว่าใครนะครับ วันนี้นะครับ ก็เอามาให้ชมกันนะครับ นี่นะครับ เล่มแรกนะครับ นี่นะครับ โอ้โห นี่นะครับ ความเก่านะครับ สุดยอดนะครับ มีดรุ่นนี้หายากนะครับ นะครับ นะครับ สองเล่มนี้สุดยอดจริงๆนะครับ นี่นะครับ ด้ามงาฝักไม้นะครับ แต่ไม่ธรรมดานะครับ นี่นะครับ ดูงานะครับ โอ้โห นะครับ นี่นะครับ แหวนรัดกลั่นมีดตรงนี้นะครับ เป็นนาคนะครับ นะครับ มีดต่อจากยกต้นเลยนะครับ แต่เป็นนาคแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วก็แหมนะครับ ก็ให้ดูที่แหมนะครับ นี่นะครับ เส้นเล็กๆอย่างนี้นะครับ ลายแบบนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับ จำลายไว้ให้ดีนะครับ นะครับ เผื่อท่านใดไปเจอตามตลาดนัดพระตามอะไรบ้านเรือนญาติพี่น้องนะครับ เขาออกมาให้ดูอะไรเงี้ยนะครับ นี่นะครับ มีดขนาดควาญช้างนะครับ ก็ถูกพกถูกใช้นะครับ นะครับ นี่นะครับ โอ้โห ดูครับ เงินนะครับ นี่เป็นนาคนะครับ นาคสมัยก่อนนี้นะครับ ผสมเงินเยอะนะครับ นะครับ รุ่นนี้นะครับ ดูครับ แหมเงินนะครับ นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ เป็นแม้79นะครับ แล้วก็ดูนะครับ ไข่ปลานะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ ดูครับเขาใช้กันโอ้ยนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ นี่นะครับ เรียกว่าแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ นี่นะครับ ไข่ปลานะครับ นะครับ โอ้โหดูไม้นะครับ นี่นะครับ ไม้เก่านะครับ นี่นะครับ เหี่ยวยุบเป็นริ้วๆอย่างนี้ครับนะครับ วันนี้เอามาให้ชมกันนะครับ ความสวยงามนะครับของช่างนะครับ ศิลปะของช่างนะครับ นี่นะครับ เป็นเงินนะครับ นี่นะครับ มีดรุ่นนี้นะครับ จะหายากนะครับ เพราะว่าเขาจะเก็บรักษานะครับ ไม่เอามาปล่อยนะครับ ส่วนมากนะครับ แต่เล่มนี้นะครับ ได้มาจากท่านนะครับ เรียกว่าท่านก็เป็นข้าราชการนะครับ ปลดเกษียณนะครับ ก็อายุมากนะครับ ก็เลยแบ่งมาให้ลูกหลานไว้บูชานะครับ ไว้ศึกษานะครับ ไว้ดูนะครับ ไว้เรียนรู้นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท่านนะครับ นี่นะครับเอามาให้ลูกหลานได้ชมกันนะครับ ว่ามีดหลวงพ่อเดิมยุคต้นนั้นนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ดูง่ายนะครับ ของแท้นะครับ ดูง่ายสบายตานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ ดูสวยงามจริงๆเลยนะครับ นี่นะครับ ความยาวรวมด้ามนะครับ เล่มนี้15 นิ้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ที่เหนือไปกว่านั้นนะครับ นี่นะครับ มีรอยจานนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ มีรอยจานอักขระของหลวงพ่อเดิมนะครับ รอยจานเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ นี่นะครับ ลายมือของหลวงพ่อเดิมจานไว้นะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ ดูครับ ท่านได้มาตั้งแต่ท่านเป็นหนุ่มนะครับ จนท่านปลดเกษียณนะครับ ไม่รู้ว่านะครับ ไม่ได้สอบถามนะครับว่าท่านได้มายังไงนะครับ นี่นะครับ ท่านก็เก็บรักษาสะสมมานะครับ เรื่อยนะครับ นี่นะครับ มีรอยจานนะครับ นี่นะครับ ลายมือหลวงพ่อเดิมนะครับ โอ้โหเต็มหมดเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ความยาวรวมด้าม 15 นิ้วนะครับเฉพาะใบ 9 นิ้วนะครับ โอ้โหนะครับ ดูครับ ความสวยงามความเก่านะครับ นี่นะครับ ไม้เก่าไม้แห้งนะครับ นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ เรียกว่านะครับ ยันตรีนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ โอ้โหนะครับ ดูครับ อักขระเต็มเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ สุดยอดนะครับ นี่นะครับ ตัวอุยาวๆเลยนะครับ นี่นะครับ ที่ผมบอกว่านะครับ ฝีมือของช่างนะครับ เรียกว่าหาฝีมือเปรียบเทียบนั้นยากนะครับ นะครับ สองท่านนี้นะครับ นะครับ เรียกว่ามือซ้ายกับมือขวานะครับ นี่นะครับ เล่มนี้นะครับ เป็นฝีมือตอกโดยช่างสอนนะครับ นี่นะครับ ดูครับ นาคสวยงามอ่อนช้อยเลยนะครับ นะครับ ยันต์สามปิดด้วยตัวอุนะครับ นะครับ มะอะอุนะครับ นี่นะครับ ตอกไว้นะครับ ตรงกลางตัวนาคนี้นะครับ นะครับ เป็นคาถา พระเจ้า 16 พระองค์นะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ ดูครับ สวยนะครับ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะครับ มีดเป็นร้อยปีนะครับ เกือบ 100 ปีอย่างนี้นะครับ โอ้โห ดูเหล็กแวววาวเลยนะครับ เหล็กอย่างดีนะครับ ท่านรักษาอย่างดีนะครับ เรียกว่าเช็ดถูตลอดอะไรเงี้ยนะครับ ไม่ให้มีสนิมขึ้นได้เลยนะครับ นะครับ คาถานะครับ พระเจ้า 16 พระองค์ก็นะครับ นะมะนะครับ นะอะ นก นะกะ กอ นอะ นะกะอังนะครับ อุมิอะมินะครับ มหิสุตัง สุนะพุทธังนะครับ สุอะนะอะนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ นี่นะครับ ดูฝั่งนี้นะครับ โอ้โห นี่ครับ เป็นยันต์นะโมพุทธายะของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ นะครับ ฝั่งนี้ตอกนะครับ คาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ ตอกไว้ฝั่งนี้นะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ นี่นะครับ นะครับ ยันต์สามนะครับ ปิดด้วยตัวอุนะครับ นะครับ นี่นะครับ นะครับ สวยงามมากนะครับ ใครเคยพบเคยเห็นนะครับ แบบนี้นะครับ อย่าให้ผ่านตานะครับ นะครับ รีบจับไว้นะครับ นะครับ เพราะว่าไม่มีหายากนะครับ นะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ต่อไว้นะครับ อิติปิโสนะครับ วิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอินะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ นะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ คาถายาวทั้งสองแถวเลยนะครับ นี่นะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ ดูครับ นี่นะครับ ดูการเข้าข้างแน่นเปี้ยเลยนะครับ ไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ราคาสูงนะครับ แบบนี้นะครับ บอกได้เลยนะครับ เพราะว่านะครับ หลวงพ่อเดิมท่านปลุกเสกอธิษฐานจิตนะครับ แล้วก็จารลงนะครับ ไปให้ลูกศิษย์ลูกหาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ เฉพาะใบ 9 นิ้วนะครับ นะครับ ยาวรวมด้าม 15 นิ้วนะครับ เล่มนี้นะครับ โอ้โห ดูสันเป็นเหลี่ยมเลยนะครับ เป็นเหลี่ยมเป็นสันแบบนี้นะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ ดูครับ ของแท้ดูแท้ด้วยตาเปล่านะครับ นะครับ นี่นะครับ โอ้โห นะครับ นี่นะครับ ก็จบไปหนึ่งนะครับ ผลงานของช่างมีฝีมือนะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับ นี่นะครับ เล่มนี้ก็ไม่ผิดหวังเหมือนกันนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ดูนาคนะครับ เหมือนกันนะครับ มีดยุคต้นนั้นนะครับ นี่นะครับ นาคจะออกค้ำๆแบบนี้นะครับ นะครับ แต่ว่านะครับ นี่นะครับ เป็นนาคนะครับ นี่เป็นเงินนะครับ โอ้โห นะครับ เล่มนี้ 14 นิ้วนะครับ นะครับ เฉพาะใบ 8 นิ้วนะครับ ดูเนื้อเงินนะครับ นี่นะครับ ดูเนื้อเงินนะครับ โอ้โห นะครับ เรียกว่ามีดสองกษัตริย์ทั้งสองเล่มนะครับ นะครับ นี่นะครับ มีนาค มีเงินนะครับ ดูครับ ดูเนื้อเงินนะครับ นี่นะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ดูนะครับ ไข่ปลานะครับ การใช้งานของคนสมัยก่อนนะครับ เขาจะพกเหน็บกับเอวนะครับ นะครับ เรียกว่าใช้กันประจำนะครับ ชีวิตประจำวันเลยนะครับ ตื่นขึ้นมานะครับ คนสมัยก่อนนะครับ แต่สองเล่มนี้นะครับ นะครับ บอกได้เลยว่าเก่าเก็บนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ไม่ค่อยได้พกอะไรเงี้ยนะครับ นี่นะครับ จึงสมบูรณ์อยู่ขนาดนี้นะครับ นี่นะครับ ดูไม้นะครับ นะครับ เป็นริ้วๆลอยๆเหมือนกันนะครับ ความเก่านะครับ นี่นะครับ เรามาดูภายในกันนะครับ โอ้โห นี่นะครับ ดูภายในนะครับ เก่าปึ๊กอย่างนี้นะครับ แห้งสนิทนะครับ นะครับ เล่มนี้นะครับ เรามาดูนะครับ โอ้โห นะครับ ดูศิลปะการตอกลายนะครับ ที่ผมบอกว่าครับ แยกแยะไม่ออกเลยนะครับ ว่าใครเหนือกว่าใครนะครับ อันนี้เป็นฝีมือของช่างฉิมนะครับ ตอกลายไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็สามร่องนะครับ หนึ่งร่อง สองร่อง สามร่องนะครับ นี่นะครับ ลายกนกดอกไม้สวยงามนะครับ แล้วก็เหล็กเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ การรักษาดูแลก็เหมือนกันนะครับ นะครับ เช็ดถูเอี่ยมอ่องเลยนะครับ นะครับ นี่นะครับ ลายน่องสิงห์นะครับ ฝีมือของช่างฉิมนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ ดูครับ แน่นปึ๊ก ไม่มีโยก ไม่มีคลอนนะครับ นี่นะครับ ของช่างฉิมนะครับ นี่นะครับ เราเอามาให้ชมกันฝีมือของช่างสองท่านนี้นะครับ เรียกว่ามือซ้ายมือขวานะครับ หรือว่าคู่บารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ แต่เล่มนี้ด้ามงาแกะนะครับ ดูงาเก่านะครับ งาเก่านะครับ โอ้โหนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็พ่อปู่ฤาษีนะครับ นั่งทรงสมาธิแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ดูงาก็เก่าเหมือนกันนะครับ รุ่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับ สนใจนะครับ ทักทายมาพูดคุยกัน ปรึกษาหารือให้คำชี้แนะนะครับ นะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับ นะครับ ดูนะครับ โอ้โหนะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆ ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะครับ เผื่อคลิปข้างหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ ครับ วันนี้นำเสนอนะครับ ศิลปะการตอกลายของสองฝีมือนะครับ ของช่างนะครับ นะครับ ช่างสอนกับช่างฉิมนะครับ นี่นะครับ เยอะที่สุดนะครับ มาตอกให้กับหลวงพ่อนะครับ นะครับ ท่านที่นะครับ จะโทรมาปรึกษาพูดคุยกันก็โทรมาที่เบอร์ 088 นะครับ 586 1329 นะครับ นะครับ ครับ เบอร์นี้ก็เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ นะครับ ขอรูปเพิ่มเติมเอาไปศึกษาเรียนรู้กันนะครับ นะครับ ที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ